มาแล้วค่ะคุณผู้ชม ต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ความสนุกสนานกับรายการดาราเดลี่บันเทิง live พบกันเป็นประจำทุกวันเวลาดีๆแบบนี้ สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป ทาง Facebook Fanpage daradaily dot com YouTube daradaily official True ไอ ดี ช่อง ไอ ดี Station สำหรับแฟนๆที่อยากทราบข่าวสารของเราคนดังคนไหนก็สามารถคอมเมนต์มาบอกเรากันได้เลยนะคะ วันนี้มีข่าวแบบแน่นๆจุกๆอีกเช่นเคยค่ะ เริ่มกันที่ข่าวแรกของนักแสดงรุ่นใหญ่พีททองเจือ ที่ได้เกิดเรื่องไม่คาดฝันในทริปทำบุญของครอบครัวค่ะ เมื่อจู่ๆลูกสาวอย่างน้องเซย่าก็ร้องไห้ควบคุมตัวเองไม่ได้ ต่อกันด้วยข่าวของสาวสวยคนนี้เอสเธอร์ ที่ถูกจับตาว่าเป็นคู่รักดาราเลิกเงียบหรือเปล่า งานนี้เธอจะออกมาเคลียร์เรื่องนี้กันแบบชัดๆค่ะ ส่วนหญิงรฐาก็ได้ออกมาอัปเดตชีวิตหลังแต่งงานกับคุณสามีอย่างตุลไป ก็ไม่รู้ว่าจะหวานเจี๊ยบหรือต้องปรับตัวกันยังไงหรือเปล่า และรวมไปถึงประเด็นสัมภาษณ์ของหนุ่มสุดฮอตเจฟซาเตอร์ ที่ออกงานอีเวนต์ล่าสุดกันด้วยค่ะ
ก็หนังไม่ติดต่อมาเรื่อยๆครับแต่อยากมองหาอะไรที่มีความแตกต่างนะครับและเรื่องนี้ก็ตอบโจทย์มากแล้วก็จริงๆก็ติดตามงานของผู้กำกับแล้วก็เอ่อโปรดิวเซอร์นะครับคุณลีมานานนะครับก็ กำลังดูโปรเจกต์ใหม่ของเขาที่จะออกด้วยก็รู้สึกว่าจังหวะดีที่เขาหยิบโปรเจกต์นี้ขึ้นมาทำนะครับ
ก็คือถูกใจทั้งบทแล้วก็ถูกใจทั้งผู้กำกับเลย
ใช่ใช่ผู้กำกับแล้วก็แล้วก็แล้วก็คุณลีด้วยที่เป็นโปรดิวเซอร์อ่าก็จริงๆก็คุยกันมานานแล้วนะแต่ไม่ได้คุยถึงเรื่องหนังนี้เรื่องนี้เพิ่งคุยกันแค่อาทิตย์เดียวเองแต่ว่าคุยกันคือสนิทกันอยู่แล้วในบทนี้มันเป็นผมเป็นนักวิทยาศาสตร์นักวิทยาศาสตร์ที่เอ่อคิดค้นเรื่องการเดินทางข้ามเวลาเพื่อที่จะกลับไปแก้ปัญหา ใดๆก็ทุกๆคนจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นในอดีตที่อยากจะ ถ้าเป็นไปได้ถ้าเรานึกกลับไปเนี่ยมีเชื่อว่าทุกคนจะมีบางสิ่งบางอย่างที่อยากแก้ไข นะฮะเราก็พยายามที่จะทำตรงนั้นอาทิตย์หน้าจะเปิดกล้องแล้วนะครับก็และคิวที่วางก็ไม่เยอะมากด้วยเพราะว่าอยากรีบทำออกมาซึ่งเอ่อทางทีมก็ทำกันบ้านกันหนักนะครับแล้วก็ฝากผลงานชิ้นนี้ด้วยสำหรับ ใช้คำว่าขอเป็นตัวแทนของทีมงานทุกๆคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทีมงานนักแสดงหรือว่า ทีมที่ผลิตนะครับไม่ว่าจะเป็นนักคิด ผู้เขียนบทโปรดิวเซอร์หรือว่าผู้กำกับนะครับก็ฝากเนื้อฝากตัวทุกคนเอาไว้ด้วยนะครับเป็นน้องใหม่ที่คิดว่าสิ่งที่เราทำมันเป็นสิ่งที่ใหม่ก็ทุกทุกครั้งที่มีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นเนี่ยมันต้องใช้ พลังเยอะพอสมควรนะก็อยากขอกำลังใจจากทุกคนด้วยครับตอนแรกไม่ได้คิดอะไรมากครับผมผมทำแค่คอนเทนต์คือเราทำช่อง YouTube อันใหม่ชื่อกินอินมูก็คือเราเป็นสายมูชอบศึกษาแล้วก็แทนที่ไปมูอย่างเดียวเนี่ยเราก็จะแวะพาไปทานอาหารอร่อยตามพื้นที่พื้นเมืองต่างๆที่เราไป ก็วันนั้นเนี่ยเป็นวันที่ ผมเคยไป ถ่ายเทปแรกที่เชียงใหม่ครับแล้วก็ สิ่งที่เราวางแผนไว้เราไม่ได้ทำเราได้ไปทำอย่างอีกอีกอย่างหนึ่งที่เราไม่ได้วางแผนเอาไว้แล้วก็มี มีดราม่ามีเรื่องราวเกิดขึ้นระหว่างการเดินทางที่เป็นเรื่องที่ใช้คำว่าเป็นเรื่องมูมูทั้งหลายเนี่ย ก็ก็คิดว่าเออมันจริงๆเป็นคน ที่ที่ที่สนใจเนี่ยคือไม่ไม่ได้ท้าทายแต่อยากพิสูจน์ เราก็เป็นคนรุ่นใหม่แล้วศึกษาหลายเรื่องเรื่องเรื่องสิ่งลี้ลับอันนี้ก็เป็นเรื่องนึงก็แบบ ก็ไปเจอบางสิ่งบางอย่างแล้วรู้สึกว่าแบบ มัน มันประหลาดอ่ะก็เลยพอกลับมาบ้านก็เลยมาเล่าให้พี่เจงแล้วก็ลูกๆฟังเขาไม่เก็ตครับเขาก็ไม่เก็ตผมบอกโอเคถ้างั้น
ไปเลย
คราวหน้า เดี๋ยวพจะพาไป
เออ
เราก็ไม่เขาถามแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นผมบอกบอกไม่ได้อยู่ต้องไปเจอเองก็ตอนนั่งเครื่องบินไปก็ยังคิดว่าเออจะฟาวหรือเปล่าเพราะพาทุกคนไปเชียงใหม่
อา
ปรากฏว่าไปถึงก็เกิดเรื่องราวต่างๆที่ ไม่ได้คาดฝันไม่ได้คาดคิดแล้วก็มีเรื่องราวที่ลึกกว่าที่เราคิดเยอะมากแล้วก็ กลายเป็นว่า กลายเป็นว่าช่วงนี้ผมก็เลยจากคนที่มีความรู้เรื่องล้านนาไกลตัวมากๆก็เริ่ม เข้าไปศึกษาอย่างจริงจังแล้วก็พยายามที่จะเข้าไป ศึกษาอดีต ยุคต่างๆของล้านนาที่ผ่านมานะฮะก็เลย แล้วน้องประกอบกับน้องไปเจอเหตุการณ์ที่แบบเราคิดไม่ถึงอ่ะแล้วเขาเป็นเด็กรุ่นใหม่เขาไม่เชื่อเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับก็ ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่า บรรยากาศก็ค่อนข้างนัวๆอึมครึมเพราะว่ามันมีบางอย่างที่อธิบายไม่ได้แล้วมันเกิดขึ้นกับตัวเขา ตอนนี้เวลาที่ผมช่วงนี้คือถ้าผมว่างวันหนึ่งเนี่ยผมก็จะบินบางทีบินคนเดียวไป พื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆไปไหว้ไปกราบใดๆ ตอนนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นคือพี่เจงบอกว่าน้องขอไปด้วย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 ผมก็แบบว่าจริงๆแล้วเขาไม่ด้วยวัยอะเนาะวัยรุ่นเขาไม่ค่อยไปไหนกับพ่อแม่แล้วเขาก็มีวิถีชีวิตของเขาเองตอนนี้ก็แบบพี่เจงก็โทรบอกว่าเออพรุ่งนี้จะบินอ่ะลูกขอไปด้วยนะบอกเสียยาอ้าวจริงเหรอ ก็เหมือนเขาเริ่ม เขาเริ่มแบบ
มีความเชื่อกับด้านนี้
ใช่คือเริ่มสนใจแล้วเวลาสมมติคนในบ้านสมมติว่ามีนู่นนี่นั่นก็ปกติอะอยู่ในครอบครัวก็จะมี อยู่กันหลายคนน่ะก็จะมีนู่นนี่นั่นบางทีเอ่อพี่เจงก็อาจจะแบบบ่นบ่นนู่นผู้หญิงผู้หญิงอ่ะบ่นเป็นเรื่องปกติ น้องก็จะบอกว่ามันมีท่องนะโมไหม <laughs> ซึ่งปกติปกติจะไม่มีไง
เออเพราะเพราะเออเพราะเห็นเหมือนมีน้องไปพรมน้ำมนต์ไปอะไรที่บ้านด้วย
ใช่ใช่มิย่านี่มิย่าเนี่ยเป็นเป็นสายมูแบบแม่มดมานานแล้ว
อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ไม่ไม่ได้เพิ่งเป็นแล้วเป็นแม่มด
คือเป็นมาก่อน
แม่มดแบบ witch สายฝรั่ง
อา
เขาจะสั่งไม้มงคลต่างๆมาที่เป็นไม้มงคลมันจะมีไม้มงคลไม่ใช่ไทยนะของเมืองนอก แล้วก็บางวันเนี่ยเราก็อยู่ในบ้านพี่เจงรู้สึกเหมือนบ้านไฟไหม้ก็จะลุกขึ้นมาแล้วก็วิ่งดูทำไมควันมันเต็มบ้านอะไรอย่างเงี้ย ใช่มิยาเขาก็เดินจุดไม้แล้วเขาก็จะไล่ไปทั่วบ้านเราเออเราก็เราก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นเขาบอกว่าก็กำลังไล่พลังงานไม่ดีออก
เสกเสกไปอย่างเงี้ย
แล้วก็ทำให้ในบ้านมันมีความศักดิ์สิทธิ์ขึ้นพึ่งแล้วก็มิยาเขาจะมีหินต่างๆที่อยู่หัวเตียง วันดีคืนดีเขาจะหินพระจันทร์เนมดวงก็หินออกไปล้างข้างนอก สายตารับพลังงาน คือมิยาเนี่ยดันมาตลอดเลย แต่ว่าเซย่านี่คือไกลมากตอนนี้ก็เริ่มเริ่มสนใจก็ แล้วก็เริ่มบอกว่าถ้ามีโอกาสอ่ะอยากเริ่มบวชชีพราหมณ์ศึกษาธรรมะมากขึ้น ซึ่งสำหรับผมแล้วเนี่ยมันเป็นบวกกับบวกนะเพราะว่าเด็กรุ่นใหม่จริง ๆ แล้ว จะไกลเรื่องนี้พอสมควร อย่างเราโอเคเราตรงไหนที่ปังหรือมู ทุกๆคนผมเชื่อว่าถ้าทุกคนรู้แล้วไม่ไกลตัวแล้วสามารถทำได้เลย ก็ทุกคนก็อยากเข้าไปคือเราทำงานกันอะเนาะอะไรที่ทำให้ใช้ชีวิตง่ายขึ้นเราก็อยากทำคือผมตกใจแต่ผมก็ดีใจที่มันเกิดขึ้น
อะไรอย่างเงี้ย
สิ่งที่เราพยายามที่จะอธิบาย มันจะได้ไม่เป็นสิ่งที่เราคิดอยู่คนเดียวนะครับ ก็ก็ รู้สึกดีใจหรือใช้คำว่าปิติดีกว่าไม่ได้ดีใจรู้สึกเออ มันน่าจะถึงเวลาของเขาแล้ว ซึ่ง อายุ สิบเจ็ด แล้วเจอเร็วก็ดีกว่าให้อายุผ่านไปแล้วไปเจอเรื่องราวต่างๆในอนาคตแล้วค่อยคิดได้ว่าน่าจะหาวิธีสงบความคิด แล้วก็สงบสงบความรู้สึกด้วยการหันไปศึกษาธรรมะ แต่ตอนนี้เจอแล้ว คราวนี้ก็หวังว่าวิถีที่เขาจะเจอแล้วการศึกษาการเดินทางเขาเนี่ยมันจะไปในถูกวิธี
แต่น้องไม่ได้กลัวใช่ไหมคะหลังจากเด็ก
ไม่ได้กลัวครับไม่ได้กลัวเขางงครับเขาเขาก็ไม่เชื่อครับแล้วเขาก็ร้องไห้ออกมาเอง
แต่
จริงๆต้อง เอ่อพรุ่งนี้จะเป็นวันแรกที่เราจะปล่อยปล่อยเทป อี พี แรก อยากถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้เข้าไปดูนะครับ
ซึ่งเป็นอี พี ที่น้องได้สัมผัส
ที่ที่ไปเจอกันมาเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับอ่าฮะเป็นเป็นของผมเป็น อี พี หนึ่งเป็นเรื่องราวก่อนที่จะไปถึงของน้องเซย่า ใช่ ก็ผมได้ศึกษาได้เจอเรื่องอะไรประหลาดๆเยอะ หลังจากที่นั่นก็ยังมี เหตุเกิดขึ้นที่วัดเจดีย์หลวงที่เชียงใหม่ครับ แล้วเราก็ทริปต่อไปเราก็ไปที่ม่อนกูเวนที่แม่ออมเชียงใหม่ ก็ไปเจอต่อ ลูกสาวที่บ้านสองคนเป็นถ้าแบบทุกคนเห็นก็จะเห็นน้องเป็นสายฝอเลย
อืม
แล้วก็เรียนอินเตอร์พูดภาษาอังกฤษ แล้วเป็นคนรุ่นใหม่ห่างเรื่องนี้มาก แต่ตอนนี้เริ่มเริ่มเริ่มมีความมูแล้วก็ แล้วบางทีกลางคืนเราก็ได้ยินเสียงสวดมนต์เราก็แบบอะไรเนี่ยก็โผล่ไปดู ปรากฏว่าสวดมนต์กับเพื่อนทางโทรศัพท์ก่อนนอน
ออนไลน์ใช้ออนไลน์เข้ามา
อ่าสวดผมว่าว้าวเฮ้ยโลกใช่โลกมันเปลี่ยนไปเนอะมันมีคนมีการสวดมนต์แบบว่า
แบบนะโมอะไรอย่างเงี้ยเลยฮะ
featuring ออนไลน์เฮ้ยเราไม่เคยได้ยินนะสวด featuring ออนไลน์กับเพื่อน
อ่า
คือโทรไปโอเคมาสวดมนต์กันแล้วเดี๋ยวเข้านอน แล้วก็เป็นเสียงออกมาจากโทรศัพท์ แล้วลูกเราก็สวดแล้วก็เออ ก็ก็ดีนะอย่างน้อยอย่างน้อยที่สุดก็มีที่ยึดเหนี่ยวในจิตใจ ไม่ได้คาดหวังอะไรมากเพราะว่าผมทำกับอาจารย์ลินอีกคนเขามีพื้นฐานมีลูกศิษย์เยอะอยู่แล้วประมาณ น่าจะหลายแสน ก็จริงๆทำกันดูดูกันเอง แต่ว่าตอนนี้มัน ด้วยสิ่งที่เราทำมันอาจจะตรงความรู้สึกหลาย ๆ คนก็เลยคนเลยสนใจ ไม่มีครับตอนนี้คือสำหรับเซย่าน้อง สิบเจ็ด ตอนนี้กำลังปิดเทอมกำลังรอขึ้นปีสอง ในเรื่องการเรียนก็ดีงามได้ น่าจะได้ ก็จบเกรดสี่เต็มทุกวิชานะครับ ใช่เก่ง
ให้รางวัลอะไรไหมคะตบรางวัลอะไรไหม
<laughs> ไม่ก็อยู่ด้วยกันเนี่ยแหละ แล้วก็ เรื่องงานก็เขาก็ยังร้องเพลงอยู่เรื่อยๆ ก็ตอนนี้ก็กำลังเตรียมตัวตัดสินใจเอ่อทำโปรเจกต์ของเซย่าของมิย่านี่เพลงใหม่ใกล้ออกแล้ว ที่ยังเป็นห่วงอยู่มากๆ คือเรื่องอาการป่วยเขาเนี่ยแหละ คือมัน มันมีช่วงหนึ่งที่รู้สึกว่ามันจะดีขึ้น แต่มันก็สวิงกลับมา ตอนนี้ถ้าไปตรวจค่าไทรอยด์ก็ต่ำก็ ก็ยังมีผมร่วงบางๆ แล้วก็น้ำหนักก็ยังสวิงขึ้นอยู่นะครับ ก็ อันนี้เป็นเหตุผลหนึ่งที่ผมหันมาสนใจเรื่องนี้ด้วยนะครับ เพราะว่า แพทย์แผนปัจจุบันที่โรงพยาบาลเราก็ทานยาฮอร์โมนเราก็ทานซึ่งยามันแรงมาก
ก็ส่วนหนึ่ง
แพทย์แผนไทยพวกสมุนไพรเราก็
ก็เอา
เราก็เอาด้วย แล้วก็แต่ก็ต้องไม่ให้มันมันไม่ใช่ทานยาทานยาไปแล้ว balance กันอะไรอย่างเงี้ย
ให้มัน balance กัน
แล้วผมก็แบบ มันก็ต้องลองทุกวิถีทางสุดท้ายก็เลยไปสายมูจนไปเจอ ซึ่งสุดท้ายแล้วผมก็ มีความสนใจเรื่องบาปบุญคุณโทษกรรมเก่าที่มันติดมาจากภพใด ๆ ก็แล้วแต่ก็ ถ้ามันเป็นไปได้ ถ้ามันเช็คได้หรืออย่างเป็นเครดิตบูโรเนี่ยเราเช็คได้ว่าเราติดตรงไหนใช่ไหมก็อยากทำคือแบบว่าเฮ้ยไอ้ที่มันแก้ไม่หายเนี่ยเออถ้าแก้ไม่หายของน้องนี่มันคืออะไรอ่ะคือเราทำทุกวิถีทางแล้วแล้ว
มันจะแก้ได้สักทาง
อีกเรื่องที่ไม่ทำคือเรื่องมูเนี่ยกลับไปดูถ้ามันเป็นไม่ได้กลับไปย้อนดูไหมว่าในภพใด ๆ มันเกิดติดขัดอะไรหรือเปล่า แล้วมันแก้ไขได้ไหมหรือมันเป็นวิถีที่เราจะต้องรับมันแล้วอยู่ต่ออยู่กันต่อไปอะไรอย่างเงี้ยก็รักกันเหมือนเดิมแต่จริงๆพอ moment เนี้ยก็อยู่กันเหมือนเพื่อนละแล้วก็ทั้งสองคนก็จะโฟกัสคือเราใช้ชีวิตอยู่ทุกวันเนี่ยเพื่อลูกนะฮะเพื่อเพื่อน้องๆทุกคนของของตัวเราเองเนี่ยไม่ค่อยมีประโยชน์ละไม่เหมือนผมก็ชิลๆอย่างตอนเนี้ยอย่างซื้อรถเงี้ยผมก็ขับรถคันเก่าๆนะฮะแต่ว่าน้องก็แบบว่าเปลี่ยนรถเอารถใหม่อะไรเงี้ยผมบอกว่าไม่ไอไอสำหรับ
อ่า
moment เนี้ยเมื่อก่อนนี้อาจจะแบบเอออยากได้รถดีๆรถเจ๋งๆอะไรก็แล้ว แต่ตอนนี้คือแค่ขับจากนี่ไปอีกที่หนึ่งหรือไปทำงานก็พอแล้วใช่แต่ว่าถ้าซื้อก็ซื้อให้น้องอะไรอย่างเงี้ยคือเราอยากให้
สำหรับใช้งาน
เอ่อน้องๆเขาโตมาอย่างมีคุณค่าในสังคมมากกว่า
พิเศษยังไงบ้างคะการฉลองครบรอบแต่งงานกับภรรยาปีนี้
ก็ ก็อยู่ก็ฉลองกัน ซึ่งมันจะเป็นอาทิตย์เนี้ยมันจะเป็นช่วง ครบรอบแต่งงาน เอ่อ เดี๋ยวจะมีวันเกิดผม แล้วก็เลยวันเกิดผมอีกสามวันก็เป็นวันเกิดมิย่าเหมือนเหมือน เดือนมิถุนาเนี่ยมันจะเป็นเทศกาลของ
เป็นเดือนแห่งเทศกาล
เดี๋ยวจะไปรวบยอดเลยไหม
ครอบครัวเรา <laughs> ก็ก็เริ่มยากอยู่
รวบยอดให้ให้ใหญ่ทีเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับก็อยู่ด้วยกันก็จริง ๆ ก็ทานฉลองกันทุกวัน
มีของขวัญอะไรให้ภรรยาไหมคะ
ภรรยาเหรอครับ แล้วก็ตอนนี้เหรอทำ
เหมือนเปย์ลูกมาเยอะแล้วแบบเปย์เมียอะไร
อันนี้กำลังทำบ้านหลังใหม่ให้เขา จริง ๆ บ้านผมอยู่อ่อนนุชครับ แล้วก็ตอนนี้ไปทำ Space Plumber อยู่ที่สนามสเก็ตบอร์ดอยู่รังสิตก็ไปซื้อบ้านเพื่อที่จะดูแลธุรกิจ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าจริง ๆ ไปซื้อตอนนั้นก็เมื่อปียังอยู่ไม่ถึงปีเลย แต่ว่ารู้สึกมันไม่ตอบโจทย์อะเพราะว่าบ้านอยู่ห้าคนแล้วบ้านมันน่าจะหลังเล็กไป
อ่า
ก็เลย
ขยาย
ใช่ก็เลยหาที่แล้วก็สร้างใหม่ให้เขา
เป็นของขวัญให้ภรรยา
ใช่ <laughs>
หนูว่างงานมา หกเดือนแล้วค่ะก็อันนี้จะเป็นโปรเจกต์แรกของปีนี้ค่ะ
เออ เออ
ที่ที่ได้กลับมาทำงานนะคะ
เป็นไงบ้างเออ
อ๋อเอ่อตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าว่างมานานก็เลยเหมือนแบบว่า ต้องทำงานบ้างแล้ว อย่าอยู่บ้านเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำอะไรบ้างเอสช่วงที่ผ่านมา
เอ่อช่วงว่างที่ผ่านมาก็ทำต้นไม้ <chuckles> เอ่อเล่น TikTok ค่ะ
อา
แล้วก็นอนอยู่บ้านยาวๆค่ะ
ทำต้นไม้นี่ตามรอยพี่เคนหรือว่าไง
เป็นลูกมือค่ะ
อา
ช่วยกันทำ
ใช่ใช่ค่ะ เรียนรู้เยอะนะคะ ส่วนใหญ่ก็เรียนรู้การใช้แรงงานอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเออยกถาดยังไงอ่ะอันนี้ต้องผสมน้ำนี้มารดน้ำต้นไม้อบวิธีการอบยังไงเป็นพวกเนี้ยค่ะ
เออ
ที่เราทำเป็นประจำอยู่แล้ว พี่เคนใช้แรงงานหนูค่ะ เพราะว่าเขาจะเป็นมือตัดต้นไม้
ก็คือ
เราก็เป็นมือปฏิบัติ มือปลูกแล้วก็มืออบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือไม่ได้ออกไปไหนเลยหกเดือน
ไม่ได้ออกไปไหนเลยค่ะมันก็อยู่แต่ในในสวนเนี่ยแหละค่ะอืมร้านไปดูบ้างค่ะ ตอนนี้ก็ปรับเปลี่ยนร้านด้วย หนูหันมาขายก๋วยเตี๋ยวด้วยค่ะ จากตอนแรกที่ขายแต่ข้าวอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือด้วยความที่พอมันเป็นขายข้าวอย่างเดียว ด้วยความที่วัตถุดิบมันเยอะมาก แล้วลูกค้าก็อาจจะไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นบวกกับช่วงโควิดด้วย เราก็เลยต้องเราอยากเปิดร้านต่อ เราก็เลยอาจจะต้องแบบพยายามปรับเปลี่ยนลองดูหลาย ๆ วิธีว่าแบบไหนมัน work กับสถานที่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตอนนี้เพิ่งขายมาได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะ ก็รู้สึกว่าเออเหมือนเหมือนจะดีขึ้นค่ะ แต่ว่าก็ต้องรอดูต่อไปค่ะ
feedback feedback มันโอเคใช่ไหม หมายถึงว่าเราปรับ
feedback ดีดีดีขึ้นค่ะดีเลยค่ะ
มาเปลี่ยนมาเป็นตรงนี้แล้ว กับเออกับร้าน
สู้มาตลอดสู้สู้มาตั้งแต่โควิดแรกเลยค่ะ
รอบแรก
คือก็จะปิดไม่ปิดจะปิดไม่ปิดแต่เราก็ยังไม่อยากปิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอ้เจ็บตัวเยอะมากค่ะ มีแต่ควักของตัวเองทุกเดือนเลย จริง ๆ คือเปิดขายนี่ยังไม่ได้กำไรเลยนะคะ แต่ว่าใจใจมันรักค่ะ
สู้เนาะ
สู้ ใจมันสู้ใช่อยากทำจนวินาทีสุดท้ายให้รู้ว่าแบบเออมันมันจะไปต่อได้ไหมหรือว่ามันไม่ได้แต่เราก็ขอสู้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รอดูปีหน้าค่ะขออีกขออีกปีหนึ่งถึงปีหน้าละกันนะคะ
อา
ยังไหวอยู่เนาะ
เออต้องไหวค่ะ <chuckles> มาเกือบเกินครึ่งทางแล้วค่ะ
เพราะเดือนหน้ามันก็เริ่มคลายล็อกในหลาย ๆ หลาย ๆอย่างแล้วเนี่ยเราคิดว่ามันจะดีขึ้นไหม?
ใช่ก็หวังว่าค่ะอยากอยากให้ดีขึ้นแล้วก็คิดว่าน่าจะต้องดีขึ้นแหละ แต่แค่อาจจะต้องอดทนรอหน่อยค่ะอืมยังยังแบกไหวอยู่ค่ะ แบกไหวเหมือนเดิมเลยค่ะ ปกติเลยค่ะ ถ้าถ้าวันไหนที่ลูกค้าเยอะมันก็ต้องมีพนักงานเราก็ไม่สามารถลดได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ run run ร้านปกติเลยค่ะเพราะใครที่ผ่านมาแถวรังสิตนะคะ สามารถแวะมาได้นะคะ อยู่คลองสี่นะคะปั๊มเข้าเทคเข้าเทคค่ะ
เอา ตตามถูกไหมลูก
ค่ะปรับเข้าเทคค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะ ไม่เห็นเลยค่ะ
เออ
ไม่เห็นค่ะ
เพราะเพราะว่าเอาจริงๆนะพอหลายคนก็แบบว่าเหมือนเรากับพี่เคนหรือรูปอะปลดล็อกหรือยังเอาจริง <chuckles> คนก็เลยไปจับผิดตรงนี้ไง
อ๋อ ไม่ อ๋อ ปกติเลยค่ะ ไม่ไม่แต่ก็ยังไม่ได้ปลดล็อกค่ะคือเขาเราแค่รู้สึกว่าเอ้ยเดี๋ยวไว้มีรูปใหม่เราก็ค่อยลงตามปกติแต่เราก็แบบไม่ได้ไปนั่งเปิดรูปอะไรเงี้ยเพราะว่ามันมันซ่อนเยอะมากถ้าจะเปิดมันก็ต้องเปิดเยอะมากก็เลยเออไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยลงใหม่ละกันอะไรเงี้ยค่ะ
อืม เออ <laughs> เออ เออ อ่า เออ เออ
ว่าดีอยู่
ปกติดีอยู่ค่ะดีอยู่ค่ะ happy ดีค่ะ
เอ๊ะ สบายใจได้ยังช่วยกันดูต้นไม้อยู่เนาะ
นะ
ใช่ใช่ค่ะ
เรางงไหมคะเวลาที่แบบว่ามีเลิกเงียบทีไรจะต้องมาโยงมาคู่เราตลอด
เออเนี่ย เออ มันต้องโยงมาถึงเราเพราะว่าแบบมันกระแสเรามัน
เออ
ต้องลง
เข้ามา
อืม
รูปอะละต้องลงรูปอะละ
เออครับ รายชื่อติดดีกว่าเออติดรายชื่อเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
อาอาจจะเพอไม่ได้ลงรูปมั้งคะ
อ่า
อาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเดี๋ยวลง
จะไปปลดล็อกไหม
<laughs>
จะยอมใจอ่อนปลดล็อกเมื่อไหร่ก่อน
เดี๋ยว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 ไว้เดี๋ยวลงรูปใหม่ง่ายกว่าค่ะลงรูปใหม่ง่ายกว่าหนูรู้สึกแค่ว่ามันซ่อนไปแล้วแล้วก็ไม่อยากไม่อยากปลดอ่ะมันมันเยอะมันต้องมานั่งไล่ปลดอะไรอย่างเงี้ยลงใหม่ง่ายกว่าค่ะ
อ่า อ่าทีละ อ่า
ค่ะเดี๋ยวถ้าได้ไปเที่ยวแบบที่สวยๆอะไรอย่างเงี้ยได้มีโอกาสถ่ายก็เดี๋ยวลงแน่ๆค่ะ
อ่า
โอ้ไม่มีเลยค่ะ เพราะว่าพี่เคนไม่ค่อยเล่น social ด้วย เขาเป็นคนเล่นน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนใหญ่เขาก็ไม่ค่อยได้เล่นใน Instagram อะไรอย่างเงี้ยอืมเขาชิลๆอยู่แล้วใช่
เป็นไงบ้างแม่
คือก็มันก็ไม่ค่อยแตกต่างจากเดิม คือด้วยความที่เราก็เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ค่ะ ไม่ได้รู้สึกว่าอะไรต้องมากขึ้นหรือน้อยลง เพียงแต่ว่าก็จะมีเรื่องของการใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเยอะขึ้นอะไรเงี้ย จากแต่ก่อนที่แบบเราอาจจะมีเวลาว่างเจอเขาแบบ weekend อะไรเงี้ย นี่ก็ weekday ก็เจออะไรเงี้ย อืม แล้วก็มีความยุ่งยากในเรื่องของการย้ายไปย้ายมา <laughs> นิดนึงเพราะว่าเราก็อยากนอนบ้านเรา
เอาเราต้องสลับสองบ้านใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็นอนไปบ้านวันวันไหนก็ถ่ายละครใกล้บ้านเขาฝั่งจรัญเงี้ย เราก็จะไปนอนบ้านเขา
อืม
วันไหนที่เราแบบอยู่บ้านกับแม่ เพราะศุกร์เสาร์อาทิตย์หญิงจะชอบอยู่บ้านแม่ เพราะว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์เราจะชอบวิ่งไง แล้วหมู่บ้านบ้านเราเป็นหมู่บ้าน บ้านพี่ตุลมันจะเป็นบ้านตึกอะค่ะ เขาจะไม่ที่ไม่มีที่ให้เราวิ่ง <laughs> เราก็จะชอบแบบอยู่บ้านบ้านสวนเนี่ยจะวิ่งวิ่ง ก็มีแบบจันทร์อังคารพุธอาจจะไปนอนบ้านพี่ตุล ศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็มานอนบ้านเรา แต่ว่าช่วงนี้ก็มีช่วงแบบศุกร์เสาร์อาทิตย์ไหนที่ว่างก็จะไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ย
ทะเลาะอะไรกันเยอะขึ้นไหมพี่
มีเรื่องการปรับ air condition <laughs> เพราะว่าหญิงเป็นคนขี้หนาว พี่ตูนเป็นคนขี้ร้อน
อ่า
เพราะว่าวันไหนหญิงรู้สึกว่ามันหนาวผิดปกติก็จะเปิดดูว่าแบบอ๋อยี่สิบสองก็จะขึ้นมายี่สิบห้า
แอบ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 
สักพักนางก็จะแบบปึ๊บใครปรับแอร์อะไรอย่างเงี้ย ก็มีบ้างเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่
หาจุดตรงกลางยังไงคะ ตรงกลางคือกี่องศาพี่
ยี่สิบสามจุดห้า ยี่สิบสามจุดห้า แล้วเราแล้วเราห่มผ้าหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใช่เพราะว่าเราก็เข้าใจเขาตัวใหญ่อะเนาะ
อ่า
แล้วเขาก็ออกกำลังเยอะอะแล้วแบบเมตาบอลิซึมเขาขนาดกินข้าวเขายังเหงื่อแบบพักๆๆๆเลยอะเราก็เข้าใจเขาอะไรเงี้ยก็ต้องเจอกันตรงกลางไม่มีไม่มีเรื่องอะไรที่ทะเลาะคือคบมาเข้าปีที่หกแล้วค่ะก็ ทะเลาะกันน้อยมากเลยสำหรับหญิงกับพี่ตุลแต่ก็มีนะไม่ใช่ว่าโหไม่มีแบบราบรื่นอะไรเงี้ยก็มีช่วงเวลาปีแรกๆที่ยังต้องปรับจูนปรับความเข้าใจกันแต่พอคนเรามันเข้าใจกันเข้าใจนิสัยซึ่งกันและกันแล้วอะไรเงี้ยเชื่อกันเชื่อกัน
อันนี้คือเป็น
trust กันแล้วมันก็จบมันไม่มีอะไรต้องกังวล
อย่างเรื่องนิสัยปรับแอร์นี่ก็คือเพิ่งมาเจอกันตอนอยู่ด้วยกัน
เป็นตลอดค่ะคือเป็นมาตลอดเพียงแต่ว่าณตอนนี้คือพอมันต้องนอนด้วยกันตลอดอะไรเงี้ยก็
อ๋อ
<laughs> แบบว่า
ก็เลยมีปัญหาเยอะหน่อย
ก็เลยอาจจะรู้สึกว่าเออมันถี่หน่อยอะไรเงี้ย
คือตั้งแต่ในรถอะไรอย่างเงี้ย
แต่เราเคลียร์แล้วว่ายี่สิบสามจุดห้าโอเค
เออ
เราเคลียร์กันแล้ว
อุณหภูมิที่โอเคทั้งสองฝ่าย
ใช่มันลงที่โอเคทั้งสองฝ่าย
มีเรื่องอื่นอีกไหมมีเรื่องอื่นอีกไหม
เรื่องอื่นเหรอคะ
ตู้เสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยโซนชั้นโซนเธอเนาะ
อ๋อตู้เสื้อผ้าพี่ตุลเขาจะมีเป็นลิ้นชักเล็กๆของเขา
เพราะว่าเพราะที่เหลือเราคลองอย่างเงี้ยเหรอแม่
แล้วที่เหลือ
ใช่ใช่ใช่แต่เวลาเราไปบ้านเขาก็คือแค่กระเป๋ากระเป๋าเดินทางนะ
เออ
อ่า
ยังไม่ได้ถึงขั้นเอาเสื้อผ้าไปวางไว้ที่บ้านเขาอะไรเงี้ยเพราะว่าก็แบบไปกี่สามวันก็เอาไปแล้วก็อาจจะทิ้งชุดนอนไว้อะไรอย่างเงี้ยยังไม่ได้ถึงขั้นย้ายจริงจังอะไรเงี้ยแต่ว่า
คือยังไม่ได้ไปสร้างเอง
บ้านเราอ่ะเราให้เขาหนึ่งหนึ่งเก๊ะเลยนะ
หนึ่งเก๊ะเลยนะ
มันไม่ มันไม่ได้น้อยนะ
แค่นี้หรือเปล่าคุณแม่
ลิ้นชักประมาณนี้แล้วก็ลากออกมาได้เขาก็จะพับ
ซึ่งในนั้นก็คือใส่ทุกอย่าง
เขาก็จะพับอย่างมีระเบียบ
แล้วของเรา
ก็เต็มบ้าน
<laughs>
เต็มตู้เล
เออโอเคโอเค
ยค่ะใช่แต่เราเอาของแบบของแบบพวกกรอบรูปอะไรเงี้ยไปวางไว้เต็มแล้วค่ะ
เออ
แต่ว่าก็มีสร้างอะไรคงเป็นชุดนอนบ้างอะไรบ้างก็ดูจริงๆเราดูคอนโดกันไว้ค่ะแต่ว่าก็ยังไม่ได้แบบตกแต่งอะไรซึ่งก็นั่งคุยกันว่าสมมติถ้าคอนโดเสร็จก็ไม่รู้ว่าจะได้ไปอยู่ไหมเพราะว่าที่สุดแล้วคือหลักๆคือชีวิตเราเราชอบออกกำลังบ้านหญิงก็เหมาะกับการออกกำลังที่สุดแล้วคือมันมีพื้นที่ในการวิ่งมีสระว่ายน้ำมีทุกอย่างคือมันเป็นหมู่บ้านจัดสรรนะเนาะบ้านพี่ตุลเนี่ยคือข้อที่เขาต้องกลับไปเพราะว่าออฟฟิศเขาอยู่ที่บ้านคือออฟฟิศเขาอยู่ชั้นล่างเลยค่ะ
อ่า
ดังนั้นเขาเลยต้องทำงานทุกวันคราวนี้เราจะให้เขามาอยู่บางนาแล้วขับรถไปจรัญทุกวันอ่ะ
ไม่ได้
ในมุมเราน้ำมันก็แพงเนาะเราก็เราก็เข้าใจเขาอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออนั้นก็คนละครึ่งทางถ้าช่วงไหนแบบสามวันไปนอนได้ถ่ายละครช่วงนี้หญิงก็ถ่ายละครแถวๆแบบบ้านเราเกวียนอะแถวๆตรงบางบัวทองออกไปอะไรอย่างเงี้ยก็
อ่ะ อ่าหนูเคยไป
เออ <laughs> ก็
เข้าไปลึกอยู่
ก็ก็ก็ดูตามตามสเกจงานเราก็ถ้าช่วงไหนที่แบบช่วงไหนที่หญิงแบบพุงป่องๆหน่อยอะไรเงี้ยแม่เขาก็จะแบบหรือยัง
เช็คประจำเดือน อ๋อ
มายังเมนมายังอะไรเงี้ยเช็คตลอดก็แค่
อ่า
ไม่ได้กดดัน
บอกแม่ว่ายังไม่ได้อึ <laughs> เช้าอยู่
เออ
เออการขับถ่ายยังไม่ดี
ก็เรียกว่าเขาก็ลุ้นนั่นแหละเขาก็ลุ้นนั่นแหละ
เขาก็ลุ้นเขาก็ลุ้นแต่เราว่า
แต่เราก็คือปล่อยธรรมชาติใช่ไหมพี่หญิง
ปล่อยธรรมชาติถ้ามาก็มาถ้าไม่มาก็ไม่มาเพราะยังมีความเชื่อเรื่องบาปบุญอยู่หมายถึงว่าถ้าเรามีบุญต่อกันหมายถึงหญิงกับเด็กพี่ตุลกับเด็กเขาอยากมาก็ให้เขามาเราไม่ได้ปิดกั้นแต่ถ้าพยายามแล้วเขาไม่มามันก็เป็นเรื่องว่าเออเราก็อาจจะมีบุญมีกรรมที่ต้องอยู่กันสองคนกันไปปรับแอร์กันไป
เขาอยากมา
ตลอดชีวิตเราก็ไม่ติดเราก็ไม่มีปัญหา แม่อยากมีแต่ว่าช่วงหลังๆ พอเขาอายุมากขึ้นเขาเห็นแบบการเปลี่ยนแปลงของโลกของอะไรเงี้ยเขาก็เริ่มรู้สึกว่าเออไม่มีก็ดีนะ เหมือนเขาก็เริ่มเข้าใจธรรมชาติเราว่าเราแบบชอบท่องเที่ยว เราชอบทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยเขาก็เออก็แล้วแต่เราใช่
คือเขาของของแม่
แต่พอแม่เลี้ยงไม่ไหวก็เราก็ต้องเลี้ยงนะ แม่ก็ลืมคิดข้อนี้ไปนิดนึง
เออ
ที่สุดแล้วเราก็ต้องเลี้ยงเองค่ะเออแม่ก็ช่วยได้เป็นบางช่วงเนาะ
อ่า
คือช่วงงานแต่งอะค่ะเพื่อนๆมาจากต่างประเทศกันแล้วก็เอ่ออย่างเจนนี่เองก็มีเวลาแบบแค่สอง
อืม
week เองค่ะ
อา
เราก็เหมือนได้เวลาช่วงเนี้ยหนึ่งสองสองสามวันสองคืน ก็เลยไปพัทยากันไปที่ใกล้ๆเพราะว่าพอลูกสามคนการที่จะแบบเดินทางอะไรเราเห็นเพื่อนแล้วเราแบบ
จะให้
นี่เป็นอีกข้อหนึ่งที่ทำให้เราคิดเรื่องลูก
<chuckles> พอเห็นของเพื่อนแล้ว
นี่เป็นอีกข้อหนึ่งที่เราเห็นว่าเออมันไม่ง่ายนะ
การกระเตงของเพื่อน
คือมันไม่ง่ายนะการเป็นแม่การเป็นครอบครัวแต่ว่าในมุมที่เราเห็นลูกเพื่อนยิ้มแล้วเพื่อนเรามีความสุขเราก็เห็นแล้วเราก็มีความสุขกับเขานะ
น่ารัก
แต่ moment ที่
แบกกระเป๋าซ้
เอออะไรเงี้ยคือเราก็โหมันไม่มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ ก็ อืม <laughs> ก็เลยก็เลยได้ไปพัทยากัน แล้วก็มีเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งที่มาก็ไปภูเก็ตกัน ก็เลยเหมือนฮันนีมูนแล้วก็บวกเพื่อนไปด้วย
จัดเซต เซตเต็มเลย รูปออกมานี่คือรัวมากเลย
ใช่ก็คือแบบว่ามีเพื่อนเราจะมีรูปเยอะนิดนึง <laughs> ถ้าไปกันสองคนมันจะเป็นเซลฟี่ <laughs> ก็มีรูปเยอะกันนิดนึงค่ะใช่ก็ดีก็ดีว่าแบบเพื่อนๆมาช่วงแต่งงานเราก็หลาย ๆ คนกลับไปก็บอกเออดีใจแบบที่คิดถึงเพราะไม่ได้มาเมืองไทยนานแล้ว อย่างเจนนี่เงี้ยคือไม่ได้มาแบบสามปีเกือบสี่ปีอะไรเงี้ยนางก็แบบเออคิดถึงร้องไห้
อา
จังหวะแบบ เราไปเรือกันใช่ไหมแล้วจังหวะเราเรือกลับมาพัทยาประมาณแบบครึ่งชั่วโมงสุดท้ายอะไรเงี้ยนางก็ร้องไห้นางก็แบบเออนางไม่ได้มี moment แบบนี้มานานมากเพราะว่า
ตื้นตัน
คือการไปอยู่เมืองนอกมันก็ดีค่ะ แต่ว่าเขาก็มีแค่ร้านกับบ้านคือเขาไม่มีเพื่อนเลยอะไรเงี้ยเออไม่มีคือเขาก็แบบตื่นมาเขาก็ต้องมานั่งทำบัญชีส่งลูกไปโรงเรียนกลับมาคือแบบเขาไม่ได้มีสังคมแบบเพื่อนเลย แล้วพอมันได้มาเจอเพื่อนได้มาคุยได้มาอธิบายได้มาแบบนั่งคุยกันแบบ วันหนึ่งสองวันอะไรเงี้ยเขาก็รู้สึกว่าเออเขาคิดถึงนะเขาคิดถึงสิ่งนี้ กลับมาไหมหญิงไม่รู้แต่ว่าณตอนนี้คือด้วยความที่ลูกเขาเพิ่งเล็กอะค่ะหญิงคิดว่าเขาก็คงอยากให้ลูกเรียนที่นู่น แต่ถ้าวันหนึ่งอายุมากแก่แล้วอะไรเงี้ยก็ไม่แน่นะหญิงว่าอืมแต่พี่อั๋นบอกไม่กลับ <laughs> พี่อั๋นบอกพี่อั๋นชอบที่นู่น
ำ
ไปทำอะไรยังไงมาคะ
ไปเที่ยวครับ เราเล่นเราเล่นครับ
เห็นว่าไปทำเพลง
ไปไปทำเพลงแล้วก็จริงๆเพิ่งกลับมาเมื่อเช้า
เออ
ครับผมไปร่วมงานกับศิลปินเกาหลีท่านหนึ่งซึ่งตอนนี้ก็ยังบอกไม่ได้เราไป co-produce เพลงด้วยอะไรเงี้ยเขียนเนื้อด้วยครับผม
อืม
แต่เป็นศิลปินจากเกาหลีใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
แล้ว พ เพลง
แต่เขาพูดภาษาไทยนะ
อา
เราเล่นเราเล่นครับ
เออ เจฟเอาที่มันออน on air ได้นะ
<laughs>
เจฟเอาที่มัน on air ได้นะ
อ่าจริงๆเราเราไปทำทั้ง co-produce ด้วย เราไป feat ด้วย แล้วเราก็คือจริงๆทำใน part เพลงแทบจะหมดเลยครับผมแล้วก็
เออ
co-produce กับอ่าทั้งโปรดิวเซอร์เกาหลี
อืม
ครับผมแล้วก็คนที่เป็นเขียนเนื้อทางเป็นภาษาเกาหลีเพราะว่ามันจะมีภาษาอังกฤษผสมกับภาษาเกาหลีด้วยอะไรเงี้ย
อืม
ครับ
เพลง เพลงมันปล่อยในบ้านเขาเปล่าคะ หรือว่าบ้านเรา
อ่าจริงๆปล่อยเป็น global ครับ ทุกคนสามารถฟังได้หมดเลยใช่
อา อา จะ ร ได้ปล่อยเมื่อไหร่คะเพลงนี้?
ก็รอติดตามครับผมนะฮะเพราะจริงๆเราเพิ่งอัดเสร็จเมื่อวานนี้ด้วยซ้ำใช่ครับ
เออ เออ
จะทราบชื่อศิลปินที่เราร่วมร่วมงานเมื่อไหร่คะ
แล้ว เธอจะบอกเมื่อไหร่
เอ่อเมื่อถึงเวลาของมันครับ
ใบไหนผู้หญิงผู้ชายคะ
เป็นผู้หญิงครับ
เออ
เออ
จริงๆเราอยากร่วมงานกับศิลปินทุกประเทศเลยแหละถ้าเป็นไปได้อะไรเงี้ยเราชอบในการร่วมงานกับศิลปินท่านอื่นเพราะว่าเขาก็จะมีแบบสไตล์ของเขาอะไรเงี้ยพอเหมือนได้ร่วมงานกันมันก็จะได้ผลงานที่มันใหม่ออกมา
อืม อืม
ก็ตื่นเต้นทุกครั้งแล้วก็มีความสุขทุกครั้งที่ได้ร่วมงานกับทั้งโปรดิวเซอร์แล้วก็ทั้งศิลปินต่างชาติ
อืมถือเป็นการแบบ go inter เรียกว่า go inter ได้ไหมสำหรับโปรเจกต์นี้
จริงๆก็เอ่อ ก็จริงๆเราอยากไปทุกประเทศนะอะไรเงี้ยมันก็เหมือนเป็นก้าวแรกเนาะอืมครับ
อืมอืม อืมอืม
อืม
อ่ะ KinnPorsche ใกล้จะจบแล้ว
แล้ว
ใจหายไหมฮะ
ใจหายเพราะว่าคือแบบเหมือนเวลาเราดู
อืม
KinnPorsche อะไรเงี้ยทุกเสาร์ก็จะมี schedule ให้เรามาได้ดูกันแบบแล้วคนก็จะแบบดูกันแล้วก็จะแบบแชร์กันใน Twitter ซึ่งเราก็เข้าไปอ่านแล้วรู้สึกว่ามันเหมือนครอบครัวมาดูซีรีส์ด้วยกันเหมือนนั่งแบบโหกันแบบไม่รู้กี่คนอะไรเงี้ยดูแล้วก็มัน
อืม อ่า
enjoy ความสุขแล้วก็แบบเหมือนแบบเราได้ interact กันด้วยอะไรเงี้ยทุกๆวันเสาร์อะไรเงี้ยเออก็มีความสุขก็ใจหายเหมือนกันที่มันจะจบลงอะไรเงี้ยแต่ว่าก็เชื่อว่าเดี๋ยวมันจะมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆให้มาทุกคนได้ติดตาม
อ่า อ่า
เห็นบอกว่ากลัวโดนหยุมหัวมากเลยใช่ไหมคะ
ไม่ได้กลัวครับผมโดนแล้วครับผม
โดนแล้วเหรอ
ผมข้างหลังผมแหว่งมากตอนนี้
<laughs>
คือจริงๆต้องบอกว่าคิมหันอาจจะดูร้ายครับผมแต่เจฟน่ารักมากครับ
เออ เออจริงๆมันเออ
เออ ไลฟ์แค่ในเรื่องนี้เหรอคะ
ครับ
ไลฟ์แค่ในเรื่อง
ครับ
เออ
<laughs> ครับผมจะร้ายหรือไม่ร้ายต้องรอดูดิ
เออจริงๆเรื่องราวจริงๆมันก็ยังมีต่อนะสำหรับตัว part คู่เราอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ถูกเล่าใน
ใช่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 ครับ
ในตอนนี้เยอะเท่าไหร่เนาะ
รอดูแล้วกันครับผมว่าจะเล่ายังไงครับ
เออ
แสดงว่ามีเซอร์ไพรส์เยอะใช่ไหมคะที่จะแบบ
ผมว่ามันเซอร์ไพรส์ทุกตอนด้วยแล้วก็ทุกอย่างที่เราปล่อยออกมาในโปรเจกต์
อืม
KinnPorsche มันค่อนข้างเซอร์ไพรส์ตลอดเวลาอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
จะจะมีเพลงเซอร์ไพรส์อีกไหมคะ
รอติดตามดีกว่าครับ
เอ
<laughs>
อไม่ไม่บอก
เออ อ่ะล่าสุดความดังของเรามีคนมาปลอม Facebook เนาะ
ครับผมก็
เออเป็น account ยังไงอะไรไงคะ
จริงๆก็อยากให้ทุกคนระวังหน่อยเพราะว่าอ่ามันก็จะมีแบบหลายๆครั้งที่โดนมิจฉาชีพอะไรเงี้ยทักไปหลอกอะไรเงี้ยเพราะเพราะผมไม่ไม่เคยทักไปขอเงินใครนะครับผม
อืม เออ
ครับ
อันนี้อันนี้คือเขาปลอมเป็นชื่อ account เราเลยปะ
ใช่ใช่เป็นเป็นชื่อ
เออ
account เราด้วย
เป็น
เออ
อะไรเงี้ย
Facebook ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมแต่ว่าเออก็เวลาเขาทักไปเขาจะเป็นแบบเหมือนภาษาที่มันแปลมาแล้วอะไรเงี้ยเออ
อ่า
อืม
ก็ระวังแต่ว่าของเจฟก็จะไม่มีทางทักไปหาใคร
อันนี้เจ
ครับผม
อืม
ฟรู้ข่าวได้ไงเขาคือแฟนคลับส่งมาให้ดู
ชิงแฟนคลับส่งมาด้วยอะไรเงี้ยแล้วเรา concern เพราะว่าเรา เราไม่อยากให้คนที่เขาแบบสนับสนุนเราอะไรเงี้ยต้องมาเจอแบบอะไรที่มันไม่สมควรจะเจออะไรเงี้ยโดนหลอกเงินหรือโดนอะไรเงี้ยแล้วก็ที่ผ่านมาเรื่องเอ่อบัตรด้วยที่แบบโกงบัตรนี่โดนเยอะมากอะไรเงี้ยก็อยากให้ทุกคนระวังนิดนึงเรื่องการซื้อบัตรหรือว่าหลังจากนี้ไปอะไรเงี้ยครับผมเชื่อว่ามันจะต้องมีอะไรเงี้ยก็ระวังนิดนึงครับ
อืม อืม อืมอืม อืม อืม
แสดงว่ามีผู้เสียหาย
เจฟได้มีการดำเนินการยังไงบ้างครับจะแจ้งความหรืออะไรบ้างไหม
จริงๆจะเป็นทางค่ายที่ดูแลเรื่องนี้ครับผม
อื
ก็ต้องรอติดตามค่ายว่าเขาจะเป็นอย่างไร
ม
แล้วแล้วส่วนตัวมันเราเครียดไหมพอเจอแบบนี้แบบกลัวกลัวแฟนจะโดนหลอกหรืออะไรเงี้ย
ที่ผมไม่ชอบมากผมไม่ชอบจริงผมรู้สึกว่ามันไม่โอเคเลยกับการที่มาแบบหาผลประโยชน์จากคนที่แบบเขา
อืม
support
อืม
อะไรบางอย่างเขารักอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยเออผมว่าถ้าใครทำอยู่ก็หยุดซะเถอะ
อืมเจฟ
ครับ
เจฟ อย่างเรื่อง Facebook ที่ถูกปลอมมันมีคนเสียหายแล้วหรือยังคะ?
มันมีคนที่เสียหายแล้วด้วยครับผม
เออ ๆ
ครับผมแล้วก็เรื่องบัตรก็มีคนเสียหายเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นการโกงรูปแบบไหนมันไม่โอเคเลย
เออ เออ ส่วนตัวเราได้ไปแจ้งความไหม เพราะมันก็ใช้ชื่อเราในการแอบอ้าง
เออจริงๆเนี่ยเราให้ทางเอ่อวัปเปอร์ดูแลเรื่องนี้ด้วยครับผมนั้นก็เดี๋ยวจะดูกันว่าจะทำยังไงต่อไปในมาตรการแบบนี้
อืม อืม อา อาแต่หลังเออ
เราได้ตรวจสอบหรือยังว่ามันมันโดนปิดหรือมันโดนบล็อกไปหรือยังฮะเนี่ยนะ
จริงตอนนี้น่าจะบล็อกโดนบล็อกไปแล้วแต่แต่ว่าแบบคนที่เขาทำแบบนี้ตลอดอ่ะเขาก็จะสร้าง
อืม อืม
account ใหม่อยู่แล้วอะไรเงี้ยเออเราน่าจะต้องระวังที่ตัวเรามากกว่าว่าเราอย่าไปหลงเชื่อเ
อืม อืม
คือเขาไม่ใช่
อืม
ขาอะไรเงี้ย
คนไทยใช่ไหมหรือคนไทย
ไม่ใช่คนไทยครับผมแต่ว่าก็เราอาจจะไม่รู้ว่าอาจจะมีคนไทยก็ได้ที่จะทักไปแบบภาษาเหมือนคนไทยเลยอะไรเงี้ยก็ยังไงก็ระวังดีกว่า
อืม อืมซึ่ง
ครับ
ณ ณ ตอนนี้หลังจากที่เราโพสต์เตือนไป ยังมาอยู่ไหมคะ ยังมีอยู่ไหม?
จริงๆตอนนี้ไม่ค่อยมีที่ที่ที่ล่าสุดก็จะเป็นเอ่อเรื่องของบัตรมากกว่า
เออ อา
ที่โดนโกงแบบโอนเงินไปแล้วไม่ได้บัตรมาอะไรเงี้ยบัตร World Tour ครับ
อืม
บัตร World Tour บัตร World Tour
World Tour โอเคประมาณนี้
ห่วงห่วงแฟนคลับไหมครับครับ
ห่วงมากคือจริงๆเราอ่ะเอ่อเราแค่
เหงื่อแตกโชกแล้วพอแล้ว
คือเราได้อยู่ตรงเนี้ยเรารู้สึกว่าเราไม่ deserve ที่อยู่ตรงนี้เพราะว่าเราไม่ deserve ที่จะได้รับความรักมากมายขนาดนี้อะไรเงี้ยก็อยากให้คนเขาคนที่ได้ตามเราอะไรเงี้ยเขาแบบตามได้อย่างมีความสุขอะไรเงี้ยไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยมาแล้วโดนโกงอย่างผมไปเล่นคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยมีมิจฉาชีพล้วงกระเป๋าอะไรผมไม่อยากให้มันมีอะไรแบบเนี้ย
อืม อืม
คือแค่มาเจอเราเขาก็แบบต้องผ่านอะไรมามากมายแล้วต้องแบบตื่นเช้าหรือบางทีต้องแบบมาจากต่างจังหวัดมาจากต่างประเทศอะไรเงี้ยอยากให้เขาตามอย่างมีความสุขมากกว่าครับ
อืม อืม อืม
มีแต่ประเด็นฮอตๆทั้งนั้นเลยนะคะสำหรับข่าวที่เรานำมาเสิร์ฟคุณผู้ชมในวันนี้ เรียกว่าน่าจะถูกใจหลายๆคนอย่างแน่นอนค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเพอแป๊บเดียวก็หมดเวลาของรายการดาราเดลี่บันเทิง live แล้วนะคะ ขอบคุณทุกๆการติดตามรับชม แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ครั้งหน้าเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป ทาง Facebook Fanpage daradaily dot com YouTube daradaily Official True ไอ ดี ช่อง ไอ ดี Station วันนี้ขอตัวลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ